สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็สิพา เอฟ ซี มา เบิ่งนะครับเนาะว่าลักษณะ ยางที่มีเปอร์เซ็นต์ดี ยางที่ให้เปอร์เซ็นต์ดีเปอร์เซ็นต์แบบ เหนียวๆข้นๆนะครับ เอฟ ซี เฮาก็ สามารถ สังเกต ด้วยตาเปล่าได้นะครับเนาะว่า ยางเฮาน่ะ เป็นลักษณะแบบใดที่มีเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ อย่างเช่นต้นนี้ผมก็สิพา เอฟ ซี มาเบิ่งนะครับเนาะ เฮาก็สังเกตในถ้วยยางของเฮาครับ ในถ้วยยางของเฮานี่ก็สิเป็นแบบ ข้นๆแล้วก็สิเป็นแบบ ถ้าให้ผมเว้ามันก็สิเป็นแบบ เหนียวๆแบบ เป็นกองนะครับ นะครับ หรือว่า สิเบิ่ง เว้าแบบภาษาบ้านเฮาก็ ยางสิบ่เป็น ละเอียดเนื้อเดียวกันยางสิเป็นดุนๆเป็น เป็นกองเป็นกองกองนะครับ ทั้งๆที่ น้ำยางเฮาก็ยังหยด ติงๆอยู่ ถ้าเฮาเบิ่งว่าถ้วยเฮาเป็นลักษณะ ยางบ่เป็นหน้าละเอียดเป็น เป็นคลื่นเป็นกองจั่งซี้นะครับ ก็สันนิษฐานได้เลยว่า ยางเฮาเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ ส่วนมากก็ สิเป็นใน ยางที่ ยางที่เปิดใหม่นะครับเนาะกับยางที่สมบูรณ์นะครับ ถ้า ยางที่สมบูรณ์นะครับเขายังบ่สดเขายังบ่เซาหยาด ยังบ่เซาหยดไหล มันก็สิ บ่งบอกให้เลยว่าในหน้ายางของเราน่ะสิเป็นคลื่นเป็นกอง สูงต่ำนะครับ อย่างเช่นนี่ครับเป็นกองสูงต่ำ เพราะว่ามันเข้มข้นมันเหนียวเนาะครับมันมันมันบ่แม่น แหลวๆแบบน้ำธรรมดา ถ้าหากว่ายางใส ยางใสยางเปอร์เซ็นต์ลดลงเปอร์เซ็นต์บ่ค่อยมี เขาก็จะละเอียดเป็นผิวเรียบเนียนแนวเดียวกันนะครับน้ำยางในถ้วยยาง แต่นี่เขา เป็นคลื่นเป็นเหนียวๆเป็นคลื่นเป็นกอง ยึกยักยึกยักอะไรก็เป็นกองขี้ไก่นวดนี่นะครับเป็นของขี้ไก่โป นี่แหละครับยาง ที่ เหนียวที่มีเปอร์เซ็นต์ดีนะครับเนาะ ครับ ไปพาไปเบิ่งอีก ต้นไม้นะครับเนาะ ครับกับผมเลาะ เลาะเบิ่งหลายต้นแล้วนะครับเนาะ มันก็ เป็นคือกันอยู่แต่ว่าถ่ายรูปมาบ่ค่อยชัดเจนครับ ที่น้ำยางเฮาเป็นหยดลงมาแล้วเป็นคลื่นเป็นคลื่น ทั้งๆที่ยางเฮาก็ยังหยดติงติงติงอยู่ มันแสดงบ่งบอกว่า ยางของเฮา เปอร์เซ็นต์ดีเข้มข้นเนาะครับ และก็วิธีเนาะครับเนาะที่เฮ็ดให้ยางเปอร์เซ็นต์ดี เข้มข้น ผมก็สิบอกให้เนาะครับเนาะคือยางเราได้กินอาหารครบ ได้กินอาหารครบได้กินอาหารที่สมบูรณ์เนาะครับและก็ เหมาะสม สมดุลกับ ธาตุอาหารที่เขาเสียไปใน เสียไป ในการกรีดยางเสียไปในน้ำยางที่ออกมาเนาะครับ ธาตุอาหารที่ ออกมาในน้ำยาง ตามกรมวิชาการเขาก็ มีการวิจัยเนาะครับว่า มันมีธาตุตัวใดแน่ออกมาหลายเนาะครับเนาะ ธาตุที่ออกมาหลายที่สุดก็คือธาตุ N นะครับคือปุ๋ยยูเรียนะครับเนาะ ธาตุ P นะครับธาตุ P มันก็สิออกมา บ่หลายปานใดแล้วก็ สิออกมาหลายรองจาก N ก็คือธาตุ K นะครับเนาะ ว่าง่ายๆคือว่าปุ๋ย เอ็น พี เค นั่นแหละครับตัว N นี่น้ำยาง สิออกมาหลายนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ ตัว P ก็ออกน้อยๆที่ออกมากับน้ำยางแล้วก็ตัว K ก็ออกมาหลายเติบ มันก็เลยจำเป็นจะต้องหาสูตรปุ๋ยที่ใกล้เคียง เขาก็เลยวิจัยสูตรที่ใกล้เคียงที่จะตอบแทนน้ำยางที่สูญเสียออกมาในการกรีดก็คือสูตร ยี่สิบเก้า ห้า สิบแปด หรือว่าสูตรใกล้เคียงอีกตัวหนึ่งก็คือ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สิบสี่ นะครับ มันก็สิมองเบิ่ง ง่ายๆคือว่าหนักหนาเบากลางแล้วก็ท้ายหนักๆจักหน่อยนะครับ มันจังสิเหมาะสมกับ น้ำยางที่สูญเสียไป ในการกรีดในแต่ละมื้อ ในเมื่อที่เรา เติมธาตุอาหาร ที่สูญเสียไป ในการกรีดเติมเข้าไปอย่างเหมาะสมต้นยางเราก็ได้กิน อาหารเต็มที่ได้กินอาหารสมบูรณ์ต้นยางก็สมบูรณ์สามารถผลิตน้ำยางที่เข้มข้น ออกมาคือเก่าเนาะครับ ถ้าเราบ่ใส่ปุ๋ยต้นยางเราก็ดูดกินอาหารไปซุมื้อซุมื้อเนาะครับ ธาตุอาหารในพื้นดินของเรานี่ครับธาตุอาหารในพื้นดินนี่ก็สิเบิด ในเมื่อธาตุอาหารเบิด ต้นยางก็สมบ่สมบูรณ์ในเมื่อต้นยางบ่สมบูรณ์ต้นยางก็สิโทรม ในเมื่อต้นยางโทรมมันก็จะส่งผลส่งผลกระทบให้หน้ายางตายแห้งตายนึ่งนะครับ บ่ติดเชื้อรานะครับบ่ติดเชื้อราน้ำยางก็บ่มีบ่ออกคือกัน หมายถึงว่าต้นยางบ่สมบูรณ์ต้นยางตายนึ่งนะครับ น้ำยางที่บ่ออกมันก็ มีอยู่สองสาเหตุหลักๆนะครับเนาะคือหนึ่งคือติดเชื้อราในน้ำฝนสองก็คือ พื้นที่ของเขาเบิดปุ๋ยต้นยางเสื่อมโทรม ธาตุอาหารหากินบ่เพียงพอ มันก็เฮ็ดให้น้ำยางเฮาบ่ออกนะครับ ถ้าเฮา ดูแล ใส่ปุ๋ยให้เหมาะสมให้สมดุลกับเขาสูญเสียพลังงานสูญเสีย อันอาหารออกมา ต้นยางเราก็สิสมบูรณ์ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ น้ำยางก็สิข้น ข้นเบิดปีเนาะครับเนาะก็สิข้น ก็สิบ่ออกน้ำน้ำเลี้ยงสิบ่ออกหลายเนาะครับเนาะมันก็สิมีน้ำยางออกมาให้ แบบเข้มข้นแบบหนักแน่นเนาะครับ นี่ก็เป็น เทคนิค เล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะ วิธีสังเกตน้ำยาง วิธี เฮ็ดให้ ต้นยางสมบูรณ์น้ำยางออกมาเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ มันก็คืออาหาร ถ้าเปรียบเทียบกับคนเรากินอาหารบ่เต็มที่ ร่างกายก็บ่แข็งแรง เลือดลมก็บ่ดีเนาะครับบ่มีแรงที่ทำงาน ยางคือกัน ถ้าให้อาหาร ชีวภาพอย่างเดียวเกินไปบ่เหมาะสมกับ บ่เหมาะสมบ่สมดุลกับธาตุอาหารที่เขาต้องการ ต้นยางเราก็อ่อนแอบ่พร้อมทำงาน เลือดน้ำยาง ก็บ่ดีบ่เข้มข้นนะครับ ก็เปรียบเทียบง่ายๆกับคนเราเลยครับ เอฟ ซี คิดเอาง่ายๆ ก็จะฝาก เอฟ ซี บำรุงไว้เนาะครับเนาะต้นยางของเรามีดีมากกว่าที่คิด บางคนอาจจะคิดบ่ถึงเนาะครับเนาะ ถ้าต้นยางเราใหญ่ๆบำรุงไปใหญ่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบปีเราอยากขายต้นเราก็ได้ขายราคา นะครับ ได้ขายราคาดีๆนะครับ พอต้นยางขายต้นได้ มันก็คุ้มค่าในการลงทุนเนาะครับเนาะเป็นการชักทุนคืน เราก็ได้เก็บค่าปุ๋ยคืนแน่นอนเนาะครับเนาะถ้าสิบไร่ได้ ห้าแสนหกแสน มันก็การที่ใส่ปุ๋ยเรายี่สิบห้าปี มันก็ยังคุ้มทุนอยู่เนาะครับ ทั้งๆที่เราเก็บผลผลิตไปสู่ปีสู่ปี ค่าปุ๋ยที่เราลงทุนไปเราไปขายต้นเราก็ได้ค่าปุ๋ยคืนแล้วครับ เอฟ ซี ดีบ่ดีขายต้นได้หลายกว่าค่าปุ๋ยอีกถ้าหารๆเบิ่งเนาะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เท่านี้เนาะครับ อย่าลืมดูแลเฮาเด้อตู้ เอ ที เอ็ม เฮาได้ครับโคกยาง ดูแลเอาไว้ครับตู้ เอ ที เอ็ม เฮา